สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเสน่ห์จันทร์โกเมนที่ได้ทำการยกยอดเอาไว้แล้วประมาณ 2 เดือนนะคะ ยกยอดเอาไว้ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วเนาะ ตอนนั้นที่เอาไปทดลองเลี้ยงกลางแจ้งดูครึ่งวันเนาะ วันนี้เราได้ทำการยกยอดต้นที่ 3 ต้นนี้ต้นที่ 3 อันนี้เป็นต้นล่าสุดนะคะ ค่ะสำหรับต้นนี้เป็นต้นที่ล่าสุดเราได้ทำการยกยอดเอาไว้ประมาณ 1 เดือนเนาะ ก็ตอนนั้นรากเขาโดนกระทบกระเทือนแล้วทำให้เกิดใบเหลืองนะคะ แต่ถ้าเขาเกิดใบเหลืองก็ตัดทิ้งออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเขาเกิดใหม่มาก็สวยเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะวันนี้ว่าของที่บ้านใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ทำไมใบถึงสวยแล้วก็เงาเขียวแบบนี้เนาะ วันนี้ได้ใส่ปุ๋ย 2 ต้นที่ได้ทำการยกยอด ทิ้งเอาไว้ 2 เดือนแล้วเนาะ วันนี้รากเขาเดินดีแล้วก็เลยให้ปุ๋ยเขานะคะ อันนี้เป็นการให้ปุ๋ย จะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ใช้ปุ๋ยขี้วัวเก่า ใส่ลงไปประมาณ 4 ทัพพีนะคะ ใส่ไป 4 ทัพพีเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็พรวนดินค่ะ พรวนดินถมตรงโคนของต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ก็จะทำให้เขามีใบสวยแบบนี้นะคะ หรือว่าใครมีปุ๋ยอะไรอย่างอื่นใส่ก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ คืออันนี้เป็นของที่บ้านใช้เนาะ ที่บ้านจะใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ด้วยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกลงดินเนาะ ถ้าใครมีพื้นที่ก็แนะนำเลยนะคะ ให้ปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมนลงดินเนาะ เพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้มากกว่าที่อยู่ในกระถางเนาะ ใบเขาก็จะสวยแล้วก็ต้นสมบูรณ์ด้วย ต้นนี้พอดีปกติเราต้องทำการยกยอดนะคะ แต่พอดีต้นนี้มันสวยเราไม่อยากตัดเนาะ เราก็เลยใช้วิธีการใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็พรวนดินถมที่โคนต้นเอาเนาะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกหน่อนะคะ ให้เขาแตกหน่อเป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่ง สำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ที่ยังโคนยกจากพื้นดินไม่สูงมากนะคะ แบบนี้ทำได้เนาะ เดี๋ยวไปดูอัปเดตต้นที่เราได้ทำการยกยอดทิ้งเอาไว้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เจริญเติบโตไปถึงไหนแล้ว ค่ะในส่วนของตอนนี้การเจริญเติบโตก็ จะไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเขาขาดสารอาหารนะคะ จะเห็นว่าเป็นใบเป็นจุดๆแบบนี้เนาะแล้วก็มีการเกิดโรคเกิดอะไร เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว ใบก็จะไม่สวยงามเนาะเพราะว่าเขาแย่งอาหารกันนะคะ เพราะว่าเขาจะออกชิดกันเกินไปเนาะแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เขาจะให้ประมาณ8ต้นนะคะ ตอนนี้ แต่ ข้อตอนนี้ยาวมากนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะแยก ออกไปปลูกกระถางใครกระถางมันเนาะแต่ที่เราแยกไว้แล้วก็มีนะคะ ต้นนี้เป็น ตอที่เราได้แยกเอาไว้แล้วค่ะ ก็การเจริญเติบโตต้นนี้ยกยอดพร้อมกันนะคะ แต่การเจริญเติบโตต่างกัน เพราะว่า เราได้แยกกระถางเขาเนาะ การเจริญเติบโตก็จะดีมากกว่าที่ว่ามันอยู่รวมกันแบบนี้นะคะ ลักษณะใบก็จะมีการเจริญเติบโตมากกว่า ในส่วนตอนนี้ก็เป็นตอล่าสุดนะคะ ที่ได้ทำการยกยอดแล้วก็เอาข้อตามาชำเนาะจะเห็นว่าเริ่มแทงยอดแทงหน่อออกมาเยอะแล้วนะคะ ในกอนี้ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ กอนี้จะมีข้อตาที่ยาวก็จะขยายได้เยอะหน่อยนะคะ ในส่วนดินหรือวัสดุที่ใช้ปลูกในการ ชำข้อตานี้ก็ บางครั้งก็ใช้เป็นขุยมะพร้าว บางครั้งก็ใช้เป็นดินแบบนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเสน่ห์จันทร์โกเมน เขาเกิดง่ายเปอร์เซ็นต์การรอดเยอะมากนะคะ ก็วันนี้ก็พามาดูนะคะว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนที่บ้านส้มตำบ้านนาใส่ปุ๋ยอะไรทำไมใบถึงเขียวเงางาม สวยน่าหลงไหลเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ